สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปุญญิสาพลอยพันธ์
ดิฉันนางสาวปุญญพรพลอยพันธ์
ตอนนี้ก็อยู่กับรายการข่าวบอแบ็กมาดำค่ะ
ค่ะ และในตอนนี้ก็มีหลายพื้นที่เลยนะคะ ที่ได้เจอกับสภาวะฝนทิ้งช่วงค่ะ
ค่ะ แบบนี้เกษตรกรก็คงจะได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อย
ค่ะ และเรามีภาพตัวอย่างจากเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้มาให้ดู จากภาพชาวนาได้รับผลกระทบเนื่องจากฝนไม่ตก และทำให้ไม่มีน้ำทำให้ข้าวเริ่มเหลืองแล้วนั่นเองค่ะ
แบบนี้ถ้าฝนทิ้งช่วงนานก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเนื่องได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามภาพสถานการณ์สดจากคุณชะตาพรกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ดิฉันฉัตตาพร ขณะนี้เรากำลังติดตามสถานการณ์ที่จังหวัดอำนาจเจริญ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไร่นา หันไปรอบข้างพบกับ
えええええええ。
ทำให้เกษตรกรได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อย เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เกษตรกรผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับคุณกิฟกี้ ผู้ที่รับผลกระทบมากที่สุดในตอนนี้
กะตามที่เห็นนั่นล่ะค่ะ ข้าวก็บ่ค่อยเกิด น้ำก็บ่มีพอสิสามข้าว ฝนก็เบิ่งทรงสิตกก็บ่ตก เบิ่งทรงปีนี้คือสิบ่ได้ขายข้าวดอก ข้าวมันน้อยแรง
ค่ะ นี่คือความรู้สึกทั้งหมดของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ และช่วงนี้กลับไปทางสถานีต่อค่ะ
ขอบคุณคุณชะตาพรค่ะ
ค่ะ จากภัยแล้งในบ้านเราทำให้เรารับรู้ถึงปัญหาและผลกระทบที่ชาวนาได้รับในครั้งนี้นะคะ และวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราลงแล้วสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวปุญญพรพลอยพันธ์
และดิฉันนางสาวปุญญิสาพลอยพันธ์
ขอขอบคุณค่ะ